สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับครูตุ๊กนะคะในวิชาทัศนศิลป์นะคะเราจะมา ทำภารกิจนะคะเกี่ยวกับการวาดภาพโดยใช้วรรณสีนะคะเป็นกิจกรรมครั้งที่สองนะคะ ดูจากภาพเด็กๆน่าจะเดาออกไหมคะว่าเป็นภาพวรรณะไหน ไม่ต้องเดาเลยนะคะเพราะเราเรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะเป็นภาพของสีวรรณะเย็น อ่าเรามาทบทวนนะคะสีวรรณะร้อนประกอบด้วยสีเหลืองสีส้มเหลืองสีส้มสีส้มแดงสีม่วงแดงและสีม่วงนะคะสีวันในวรรณะร้อนนะคะจะไม่ใช่สีสดๆที่อยู่ในวงจรสีนะคะเพราะว่าสีในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีสีที่ผสมผสานกันอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพบสีที่เป็น โทนที่ค่อนข้างออกไปทางแดงส้มเช่นน้ำตาล เทาอมทองก็ถือว่าให้เป็นสีวรรณะร้อนนะคะ อ่าเรามาดูนะคะ สีวรรณะร้อนเด็กๆจำได้เนาะว่ามีสีอะไรบ้าง ให้ความรู้สึกเป็นไงคะอบอุ่นร้อนแรงสว่างไสวเจริญรุ่งเรืองมีพลังรุนแรงตื่นเต้นกระฉับกระเฉงนะคะความรู้สึกถึงการมี ภาวะในสงครามหรือว่าแห้งแล้งนะคะขึ้นอยู่กับการที่เราเอาไปประกอบกับภาพแบบใดด้วยนะ ต่อมาค่ะเราวันนี้เราจะเน้นเรื่องของสีวรรณะเย็นนะคะ สีวรรณะเย็นนะคะหรือคูโทนประกอบด้วยสีเหลือง สีเขียวเหลืองสีเขียวสีเขียวน้ำเงินสีน้ำเงินสีม่วงน้ำเงินและสีม่วง ส่วนสีอื่นๆนะคะถ้าน้ำหนักค่อนมาทางสีน้ำเงิน และสีเขียวก็ให้อยู่ในสีวรรณะเย็นนะคะเช่นสี เทาสีดำสีเขียวแก่เป็นต้นนะคะ เด็กๆสังเกต ได้ว่าสีเหลืองและสีม่วงถูกไหมคะอยู่ในวรรณะร้อนและวรรณะเย็นเลยนะคะถ้าเกิดสี เหลืองหรือม่วงเนี่ยนะคะไปอยู่ภาพที่เป็นวรรณะร้อน ก็ให้ความรู้สึกผสมผสานเป็นความร้อนไปเลยแต่ถ้าเกิดสองสีนี้มาอยู่ในภาพที่เป็นกลุ่มสีวรรณะเย็นนะคะก็จะให้ความรู้สึกที่เย็นนะคะไปด้วยสีเหลืองและสีม่วงนะคะจึงเป็นสีที่พิเศษมากๆเลยนะคะสามารถอยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลยค่ะ เอาเรามาดูสีวรรณะเย็นกันอีกนิดนึงนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง สีเหลืองสีเขียวสีเขียวน้ำเงินสีน้ำเงินสีม่วง น้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะคะ ถ้าออกไปโทนฟ้าๆนี่ใช่ไหมคะก็จะเป็นสีโทนเย็นหมดเลย เด็กๆจำได้ไหมคะที่ครูตุ๊กบอกว่าในภาพหนึ่งภาพนะคะเราก็อาจจะมีสีในโทนของฝั่งตรงข้ามอย่างอันเนี้ยเป็นภาพสีโทนเย็นวรรณะเย็นแต่ก็จะมีสีในวรรณะร้อนเข้ามาประกอบด้วยแต่ว่าจะอยู่ในปริมาณที่ทำไมคะนิดหน่อยนะคะอันนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ในวรรณะร้อนแต่ว่าสามารถมาผสมผสานได้ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อย นะคะ สีวรรณะเย็นนะคะ ให้ความรู้สึกสงบ สดชื่นนะคะ แสดงถึงความเยือกเย็นสุขุมรอบคอบ แล้วก็แสดงถึงการมีสันติด้วยนะคะ สรุปบทเรียนเรื่องการวาดภาพ นะคะ น้ำหนักแสงเงาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำงาน เพราะแสงเงาจะช่วยทำให้ผลงานที่สร้างสรรค์ออกมาเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องคำนึงถึงวรรณสีนะคะ วรรณสีก็สามารถสร้างอารมณ์และความรู้สึกได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างงานวันนี้ที่ต้องทำนะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะวาดภาพด้วย การระบายสีด้วยดินสอแล้วก็ระบายสีด้วยสีนะคะ หรือว่าจะเป็นการวาดผ่านเครื่องมือจากสมาร์ทโฟนนะคะ อันนี้คุณครูตุ๊กเอามาให้ดูทั้ง สองรูปแบบเลยนะคะ จะมีการวาดด้วยการระบายสี แล้วก็การใช้สมาร์ทโฟนเป็นการแต่งภาพนะคะ เด็กๆในหัวข้อวันนี้คือการวาดภาพสีวรรณะเย็น เพราะฉะนั้นสีที่เลือกมานะคะ จะต้องเป็นสีที่อยู่ในวรรณะเย็น แต่สามารถที่จะมีสีในวรรณะร้อนได้ไหมคะ ได้ค่ะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ กบนะคะ ลูกตาของเขาแล้วก็ปากของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นสีในวรรณะร้อนเห็นไหมคะ แต่ มันอยู่ในปริมาณที่น้อยใช่ไหมคะ มันก็ภาพนี้ก็ยังอยู่ในสีในในโทนของสีวรรณะเย็นอยู่นะคะ เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะที่จะเป็นส่วนของสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะ อยู่ในสีวรรณะร้อนนะคะ แต่เมื่ออยู่ในภาพที่เป็นสีวรรณะเย็นนะคะ และมีขนาดมีหรือว่ามีปริมาณที่น้อยนะคะ ก็ทำให้ภาพนะคะอยู่ในโทนสีวรรณะเย็นเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนภาพทะเลตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นสีวรรณะเย็นทั้งหมดเลย ตรงนี้นะคะ ภาพ ภูเขาตรงนี้เห็นไหมคะเขาตัดเส้นด้วยสีวรรณะร้อน อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยก็สามารถนำมาใช้ประกอบได้นะ ภารกิจวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีโดยใช้สีวรรณะเย็น และบันทึกข้อมูลนะคะ วันนี้คุณครูไม่กำหนดนะคะ เด็กๆจะวาดเป็นภาพอะไรก็ได้ แต่เมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ ต้อง ใส่ชื่อภาพให้ด้วย แล้วก็บอกสีที่ใช้ในภาพนะคะ ว่าใช้สีอะไร ความรู้สึกต่อผลงานที่มีนะคะ ต้องบอกด้วยนะคะ แล้วก็ เริ่มลำทำภารกิจได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ส่งกลับมาให้คุณตุ๊กได้ชมนะคะ แล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ว่าเด็กๆได้ทำถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าต้องมีปรับแก้อะไรบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ